พระยากัมพูชาแอบตีเมืองชลบุรี เรื่องนี้ถูกเล่าไว้ในพระราชพงศาวดารฉบับสมเด็จพระพันรัตน์วัดพระเชตุพน ซึ่งเล่าไว้ตอนหนึ่งในรัชกาลสมเด็จพระราเมศวร รัชกาลที่สองแห่งกรุงศรีอยุธยา โดยในพงศาวดารเล่าว่า ขณะนั้นพระยากัมพูชา ซึ่งพงศาวดารฉบับนี้จะเรียกพวกเขมรในยุคนั้นไว้ประมาณนี้ ว่าได้ยกทัพเข้ามาถึงเมืองชลบุรี แล้วกวาดครัวอพยพหญิงชายในเมืองชลบุรี และเมืองจันทบุรี ได้ผู้คนประมาณ หกพัน กลับไปเมืองกัมพูชาธิบดี ฝ่ายสมเด็จพระราเมศวรทรงพระพิโรธ แล้วจัดให้พระยาชัยนรงค์เป็นทัพหน้า ยกไปถึงสะพานแยก ณ ดินแดนเขมร ขณะนั้นฝ่ายพวกชาวเขมรยกทัพออกมาสู้รบกับทัพของพระยาชัยนรงค์ ทั้งสองฝ่ายได้รบพุ่งกันเป็นสามารถ พระยากัมพูชาก็ยกทัพมาหนุน แต่ก็ไม่สามารถสู้ทัพอยุธยาได้ ฝ่ายพระยาชัยนรงค์ตีทัพกัมพูชา หรือทัพพวกเขมรแตกฉานย่อยยับ ฝ่ายสมเด็จพระราเมศวรทรงทราบ ก็ทรงดีพระทัย โปรดให้ยกทัพต่อไปถึงกรุงกัมพูชาธิบดี แล้วทรงให้ตั้งค่ายประจำอยู่สามวัน แล้วยกเข้าตีเมือง ฝ่ายอยุธยาในเวลานั้นตีทัพเขมรที่ออกมาป้องกันเมืองจนแตกพ่าย แถมฝ่ายพระยาชัยนรงค์ยังสามารถนำกำลังทหารฝั่งอยุธยาตีเข้าไปถึงในเมือง พระยากัมพูชาเห็นสู้แม่ทัพฝ่ายอยุธยาไม่ได้ ก็ลงเรือหนี ฝ่ายสมเด็จพระราเมศวรเสด็จทัพหลวงมาถึงพอดี ก็ลงจากช้าง รับสั่งให้ยิงธนูไฟ ลงไปถูกเรือขุนนาง เจ้านายฝ่ายกัมพูชาที่จะหนีออกจากเมือง